5,000อย่าง
อาการเป็นไงบ้างครับหลังจากที่ทานยาไป
นี่
นะ
โอ้นี่
คุย
จีนชุบ
นะ
สด
520,000
ดูแลนี่
520,000คือ
เอาไปนี่เมื่อกี้คือจี้ ไม่เยอะ
อืมแล้วก่อนที่จะมาทานยาครับอาการเป็นไงบ้างครับมีป่วยอะไรบ้างครับก่อนที่จะมาทานยาเนี่ยครับ
ป่วยนี่
5,000
โอ้นี่นี่
5,000 5,000มา
ล้อนี่ชาไปเยอะเดี๋ยวนี่มาชาโอ้โห
อ๋อเคยเป็นชาทั้งตัวนี่แหละครับแล้วก็ปวดท้อง
ชาโอ้นี่
ปวดท้องใช่ไหมฮะ
ใช้แล้วก็ล้อไปเยอะ
อ๋อเดี๋ยวนี้อาการก็เริ่มดีขึ้นแล้วใช่ไหมครับ
เดี๋ยวนี่นี่คือสมัย
อืมนี่กินไปสองชุดแล้วใช่ไหมครับผม
กินชุบ
หนึ่งชุดใช่ไหมครับอันนี้จะมาชุดที่สองใช่ไหมฮะ
เออ
อ๋อครับ
มานี่
ถ้าก็ว่า
สามเตอร์นะ
อ๋อสามครั้งแล้วใช่ไหมครับ
สามครั้งนี่
ใน24 เดือน
ที่คาเรียวะเดี๋ยวนี้
ครับแล้วลุงเป็นแค่เจ็บท้องเนี่ยแหละครับเป็นอาการชาใช่ไหมแล้วโรคอื่นมีไหมครับก่อนที่จะมาทาน
ล้อไปนี่ที่ข้อขา
อ๋อปวดขาด้วย
ล้อนี่ชาไปเยอะ
อ๋อคาฉาแล้วก็ปวดท้องด้วยใช่ไหมครับแต่ตอนนี้อาการก็เริ่มดีขึ้นใช่ไหมฮะ
ไม่ได้นี่คือสมัยนี่เมื่อกี้
พอ60,000เลยใช่ไหมคะ
ครับครับ
กี่ได้บอกนี่คือ
สรุปว่า 4 เดือนแล้วนะ
อืมครับโอเคครับผมขอบคุณมากครับ